สวัสดีครับ อยู่กับผมบังเก่งสายจกนะครับ ตอนนี้อยู่กันหน้างานของผมนะครับ ส่วนมากหน้างานจังหวัดตราดก็จะมีรื้อป่า clearing นะฮะแล้วก็ขุดตอยางเพื่อที่จะทำกองปลูกทุเรียน แล้วก็มีขุดบ่อทอยดินนะฮะมีหลายงานครับ แต่งานนี้คือ clearing ป่าเพื่อที่จะปลูกทุเรียนครับผม ความรู้สึกของผมที่ได้ลองขับ KOBELCO SK200 SM ขุดเร็ว ไว แข็งแรง ถึกทน และประหยัดน้ำมันเป็นที่หนึ่งครับผม ผมฝากถึงท่านที่กำลังสนใจเจ้า SM นะครับ เครื่องเดิม ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิม ปั๊มก็ยังเหมือนเดิม ผมรับรองคุณภาพไม่ลดลงแน่นอนครับผม สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากติดตามช่องบังเก่งสายจกด้วยนะครับ กับเจ้าโกเบ Mark 10 รุ่น 10 SK 200 SM นะครับ